YG เคลื่อนไหวล่าสุดหลังบลิงค์ทั่วโลกกังวลสุขภาพของจีซู BLACKPINK เกิดประเด็นพูดถึงกันสนั่นโลกออนไลน์กับภาพของจีซูที่ทำเอาแฟนๆหลายคนกังวลเกี่ยวกับอาการที่ลำคอของเธอเหมือนจะมีก้อนเนื้อผิดปกติบางอย่างงอกขึ้นมา บางคนบอกว่าอาจจะเป็นต่อมน้ำเหลืองที่โตได้เนื่องจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ กับอีกบางส่วนกังวลว่ามันอาจจะนำไปสู่อาการที่ร้ายแรงกว่าเดิมได้เลยอยากจะให้ได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดเกี่ยวกับประเด็นนี้ล่าสุด YG Entertainment ต้นสังกัดของจีซูก็ได้กล่าวสั้นๆว่าขณะนี้จีซู BLACKPINK กำลังปฏิบัติหน้าที่ตามตาราง World Tour ของ BLACKPINK โดยไม่ได้มีปัญหาใดๆและเธอก็ไม่ประสบปัญหาด้านสุขภาพใดๆในขณะเดียวกัน BLACKPINK จะดำเนินการ World Tour Born Pink ในยุโรปต่อไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนธันวาคมนี้